และนอกจากเรื่องของยนตรกรรมแล้ว อีกหนึ่งสุดยอดวิศวกรรมของเยอรมันก็คือเรื่องของเลนส์และนี่คือ Leica Eyecare ชื่อเสียงของ Leica ในฐานะผู้ผลิตกล้องและเลนส์คุณภาพสูงที่สุดของโลกนะครับ มีมากว่า 150 ปี และวันนี้ Leica ก็ได้ขยายโลกของความคมชัดมาสู่โลกของแว่นตาในชื่อของ Leica Eyecare ซึ่งก็มีเลนส์อยู่ด้วยกันหลายรูปแบบนะครับ เริ่มจาก Monovid นะครับ เลนส์สำหรับสายตาสั้นหรือสายตายาวโดยเฉพาะนะครับ Variovid เลนส์ progressive นะที่มี 3 ระยะการโฟกัสนะครับ และเลนส์ Digivid เลนส์สำหรับระยะโฟกัสใกล้และกลางสำหรับคนทำงานออฟฟิศและคอมพิวเตอร์โดยเฉพาะ และปัจจุบันนี้หอแว่นนะครับหรือ Better Vision ก็คือตัวแทนจำหน่ายของ Leica Eyecare เลนส์สายตาของ Leica แต่ผู้เดียวในประเทศไทย นอกเหนือจากความคมชัดของเลนส์แล้วนะครับ Leica ยังมีจุดเด่นนะฮะเรื่องของ coating ครับเนี่ยฮะเลนส์ของ Leica เนี่ย ไม่มีแสงสะท้อนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมาะกับเหล่าอินฟลูเอนเซอร์นะครับที่ต้องมีการใช้จัดไฟจัดแสงนะฮะแล้วก็ใช้กล้องนะฮะที่อาจจะไม่มีแสงตกกระทบมาวันนี้ ผมจะลองเปลี่ยนเป็นเลนส์แบบอื่นดู อันนี้เลนส์ของฝรั่งเศส เป็นไงฮะ เห็นไหมฮะขึ้นเลยนะใครที่เคยประสบปัญหานะมีแสงสะท้อนอยู่บนเลนส์เปลี่ยนมาใช้ Leica ครับเลนส์ coat สี rose gold ไม่มีแสงสะท้อน ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของเลนส์ของ Leica Eyecare ก็คือเลนส์ทุกอันจะถูกตัดขึ้นที่ประเทศเยอรมนีนะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าทุกอันมีคุณภาพแบบเยอรมนี original และที่สำคัญทุกเลนส์จะมีการแกะสลักนะครับโลโก้ L นะครับไว้ที่เลนส์โดยที่ได้รับการออกแบบให้ฟิตและลงตัวกับกรอบแว่นทุกๆอันอย่างสวยงามที่สุด และเพื่อให้เลนส์คุณภาพสูงอย่าง Leica ใช้แววได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ก็ต้องผ่านการวัดตรวจสายตาอย่างเต็มรูปแบบโดยนักทัศมาตรมืออาชีพ อีกจุดหนึ่งที่ถือว่าพิเศษมาก ๆ นะครับ มีเฉพาะหอแว่น Prestige นะครับ คือการนำเอาเครื่อง VR นะครับ มาใช้ศึกษารูปแบบของการกรอกสายตา การหันศีรษะของเรานะฮะว่าเอาให้มันสอดคล้องนะครับ เวลาตัดแว่นออกมา จะได้เป๊ะนะครับว่าพฤติกรรมการกรอกสายตาของเราเป็นอย่างไรครับ โอ้ยนกทำไมบินเซไปเซมางั้นลูกเอ้ย ซึ่งผลลัพธ์จากเครื่อง VR นะก็จะบอกเลยว่าการมองระยะไกลของเราเป็นอย่างไร ระยะกลางเป็นอย่างไร และระยะใกล้เป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นเนี่ยจะออกแบบมุมมองของเลนส์เนี่ยให้สอดคล้องกับบุคลิกของเรานั่นเองครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าคิดถึงการมองโลกแบบใสกระจ่างนะครับ Unblur the world นะครับ ก็ต้องมาที่นี่เลยครับ หอแว่นนะครับ Better Vision ทุกสาขานะครับ กับเลนส์ Leica นะฮะ แต่ถ้าท่านต้องการการตัดแว่นระดับคุณภาพสูงสุดก็ต้องมาที่นี่ครับ Better Vision Prestige สาขาเอราวัณนะครับ เอาละครับ กลับไปพบกับเนื้อหาหลักของเราต่อได้เลย